สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้มาฝากกันอีกครั้งค่ะ นั่นก็คือเมนูขนมปังห่อไส้กรอกชีสนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะจะสามารถทำให้เด็กๆทานตอนเช้าก็ได้หรือว่าเป็นอาหารว่างก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำขนมปังห่อไส้กรอกชีสกันเลยค่ะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ ขนมปังค่ะ ไส้กรอก เชดดาร์ชีสแบบแผ่น ซอสมะเขือเทศ มายองเนส และพาสลีย์แห้งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำเมนูขนมปังห่อไส้กรอกชีสกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ แนะนำขนมปังนะคะ มาวางอันนี้ไม่ต้องรีดไม่ต้องอะไรเลยนะคะ เอามาวางให้เป็นแบบเนี้ย ให้หัวตั้งขึ้น แล้วก็วางไส้กรอกค่ะ เห็นป่ะ มันจะได้พอดีแผ่นกัน ถ้าวางเงี้ยเกิน นี่ให้วางแบบนี้ แล้วก็ตามด้วย เชดดาร์ชีสค่ะ แบบแผ่น อันนี้หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ มาวางเลย สำหรับเมนูนี้นะคะ น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆ แล้วก็ยังทำเป็นอาหารเช้าแบบง่ายๆก็ได้ นี่ค่ะ นี่นะคะ วางไปแบบนี้เหมือนกัน แล้วทีนี้เราก็จะราดด้วยมายองเนส แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ อันนี้แนนแค่เอาไปใส่ถุงมา มันจะได้บีบง่ายๆแค่นั้นเอง แล้วก็ระหว่างนี้อย่าลืม วอร์มเตาอบนะคะ ไว้ที่ไฟ 200 องศา เดี๋ยวเราจะนำเข้าไปอบกัน ตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ แล้วก็พาสลีย์อบแห้ง สำหรับตัวนี้จะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ นี่นั่นใส่ให้มันมีกลิ่นหอมนิดนึง แล้วก็เราจะใช้ตัวช่วยนะคะ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันมาเป็นตัวยึดให้มันสามารถอยู่ได้ ประกบกันแค่นี้นะคะ แล้วก็ไม้จิ้มฟัน ตัดลงไป แค่นี้เอง ค่ะอันนี้เสียบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเสียบอีกอันนึง เผื่อไม่อยู่ เสียบไขว้กันไปเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเด้งออกมา นี่แค่นี้นะคะ ใส่ถาดอบ อีกชิ้นหนึ่ง วางขนมปังแบบนี้ ตามด้วยไส้กรอกค่ะ แล้วก็เชดดาร์ชีส วางลงไปให้เป็นแนวขนมปังนะคะ แค่นี้ มายองเนสค่ะ ซอสมะเขือเทศ พาสลีย์อบแห้งค่ะ ตัวพาสลีย์จะใช้เป็นออริกาโน่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่มีเลย หรือว่าไม่ใส่เลยก็ได้ ทีนี้เราก็ห่อค่ะ ไส้กรอกอาจจะใหญ่ไปนิดนึง นะคะ กัดไปก่อน แล้วทีนี้ใช้อีกอันนึง เสียบทะแยงขึ้นไป แค่นี้เองค่ะ ก็จะอยู่แล้ว แล้วก็ใส่ถาดอบ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบนะคะ ที่ไฟ 200 ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีนะคะ ดูที่ชีสละลายแล้วก็ความกรอบของขนมปัง ดูที่สีของมันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ขนมปังห่อไส้กรอกชีสของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้แนนอบที่ประมาณ 5-6 นาทีพอค่ะ เพราะว่าไฟมันแรง ถ้ามันไปกว่านี้มันอาจจะไหม้ แล้วก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเตาอบของที่บ้านแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน ให้สีขนมปังเนี่ยดูเหลืองกรอบน่าทานแบบนี้แค่นี้เองค่ะ สำหรับใครอยากจะทำเมนูนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ที่ foodtravel.tv จะมีวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนวิธีการทำแบบละเอียดบอกไว้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แนนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ